บางคนยังเข้าใจผิด คิดว่าสภาผู้บริโภคกับสคบคือองค์กรเดียวกัน
สภาองค์กรผู้บริโภคเป็นองค์กรอิสระเดินเข้ามาหาเราร้องเรียนได้ทุกเรื่อง จนกระทั่งถึงไปฟ้องคดีได้เอง
กฎหมายเนี่ยกำหนดให้เราเป็นอิสระจากรัฐจากทุน
ร้องกับสคบเนี่ยคุณต้องเป็นผู้บริโภคจริงๆ
สคบเนี่ยเขาจะรับเฉพาะกรณีที่เป็นผู้บริโภคเท่านั้น
เท่านั้น ฉันเป็นผู้บริโภคที่เดือดร้อน ฉันเป็นผู้เสียหายจริงๆ หรือบางคนเป็นแม่ข่าย แลดูจะปวดหัวในการที่จะหาคัดแยกเหมือนกันไหมฮะตรงนี้
ใช่ ๆ ถ้าเราเป็นคนใช้คนสุดท้ายเนี่ย เราเป็นผู้บริโภคแน่นอน
อ๋อ ฉันก็บริโภคเหมือนกัน แต่ฉันก็ขายด้วย <laughs>
พี่ Grab พี่ ไลน์แมน ทั้งหลาย อย่างเงี้ยค่ะ รถเขาพัง เขาเป็นผู้ประกอบการหรือเขาเป็นผู้บริโภค
เออ
ศาลตีความว่าเขาเป็นผู้บริโภคนะคะ แต่นิยามของ พรบคุ้มครองผู้บริโภค เขาไม่ใช่ผู้บริโภค
มาทางสภาเนี่ยดีแล้วล่ะค่ะ ขั้นตอนมันลดไปเยอะเลย
ถ้าหันหน้าพึ่งใครไม่ได้ มาที่สภาผู้บริโภคได้เลยนะครับ